สวัสดีครับ บ้านน็อคดาวน์ Channel ครับ วันนี้บ้านน็อคดาวน์ Channel แนะนำบ้านครับบ้านทรงปั้นหยาครับ หลังนี้นะครับพื้นที่39ตารางเมตรนะครับ หน้ากว้าง6เมตรลึก6เมตร50นะครับมี2ห้องนอนนะฮะ มีระเบียงมีห้องรับแขกมีห้องน้ำแล้วก็มี2ห้องนอน39ตารางเมตรด้านบ้านกว้างเนี่ย6เมตรนะครับลึก6เมตร50หลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่ นะฮะ บ้านหลังนี้ใช้ขวาตีแนวนอนครับก็เรียกว่าฝาแป้นเกล็ด นะครับตีแนวนอน นะฮะหน้าต่างเป็นบานสไลด์นะครับ หลังใหญ่นะครับในพื้นที่39ตารางเมตร พิกัดบ้านนะครับอยู่ที่อำเภอท่ายางครับจังหวัดเพชรบุรี เขาจัดบ้านวางติดถนนเพชรเกษม โชว์บ้านอยู่ประมาณสัก15หลังท่านผู้ชมมีแบบไม่เลือก15หลังมาถึงก็มีให้เลือกเลยครับ ส่วนหลังไหนไม่เสร็จก็ คือก็ทำขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่ว่าทำเยอะฮะ โอเคนะครับมีมานั่งด้านหน้า1ตัวครับ ประมาณ1เมตร50นะฮะเอาดูบ้านอีกทีครับผมไม่ตัดต่อนะผมใช้แบบเรียลไทม์ เวลาซื้อบ้านก็ดูมาจากกิติบอกว่าดูมาจากกิตินะครับ เดี๋ยวขอลดให้นะ บ้านหลังนี้ จะยกสูงก็ได้ต่ำก็ได้ถ้าต่ำก็75 3ขั้นบันไดอะ อันนี้ลึก1เมตร50นะฮะ ระเบียง1เมตร50แล้วก็กว้าง3เมตร ฝ้าเพดานนะฮะนี่ลักษณะของฝ้าเพดาน นะทำสวยครับลูกเล่นก็เยอะ นะ ชายคายื่นออกมาประมาณสัก70เซน ถ้ารวมปลายกระเบื้องก็75เซน นะครับบ้านหลังนี้39ตารางเมตรบานประตูทางเข้าสไลด์นะ พื้นที่ใช้สอยห้องรับแขกนี่กว้างขวางนะท่านผู้ชม ส่วนฝุ่นจับอย่าว่านะว่าเขาติดก็ตั้งติดปั๊บฝุ่นจับอย่างธรรมดา นะครับเขาก็ ปัดฝาดไม่ตันเพราะว่าโรงงานก็ใหญ่ นี่แล้วบรรยากาศฝ้าเพดานนะท่านผู้ชม ห้องรับแขกนี่ใหญ่มากนะท่านผู้ชม นะขนาด4เมตร50นะฮะ คูณ3เมตรไปข้างหลัง นี่บิวตู้ให้ครับท่านผู้ชมบิวตู้เก็บเสื้อผ้าในห้องน้ำนะฮะตีสมาร์ทบอร์ดไว้แล้ว นะครับตีสมาร์ทบอร์ดไว้แล้วอาจจะมุมมืดนะฮะ ส่วนห้องนอนนี่2ห้องนอนครับเนี่ยห้องนอน นะฮะ ก็ ลึก นี่ครับท่านผู้ชม ก็3เมตร50นะครับ ฝ้าเพดานนะหน้าต่างบานสไลด์ครับท่านผู้ชม นะฮะนี่ห้องนอนที่2ห้องนอนที่1อยู่ติดกันตรงนี้ นะครับนี่บรรยากาศห้อง กระจกก็ยังไม่ใส่ไว้ให้แต่ก็ใส่ให้ นี่ห้องนอนนะท่านผู้ชม อันนี้ห้องนี้3 เมตรนะท่านผู้ชม นี่ฝ้าเพดานนะ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังครับ บ้านหลังนี้ก็ยังตีแป้นกริดนะครับด้านนอกนะฮะด้านในก็ตีแนวนอนด้วยแป้นกริดด้วยแล้วก็บังใบด้วย นะแนวตั้งก็มีฮะ ก้าบังใบด้านในบังใบด้านนอกแป้นกริด นะฮะโอเคนะครับใครอยากได้ก็โทรมา ราคาก็ดูใต้คลิปวิดีโอครับ